สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่Sri_Jittra23 LoveTarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และก็ไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในคลิป random นะคะ สุ่มพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเวลานี้เป็นอย่างไรนะคะ การอ่านไพ่เป็นแบบ general reading นะคะ อาจจะมีไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง สามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้ระหว่างคุณและเขานะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่แม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ ที่แม่หมอลงนะสำหรับลูกดวงเก่าๆก็ขอบพระคุณมากๆเลยที่ยังเหนียวแน่นกันอยู่ ขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมานะคะ แม่หมออ่านแล้วก็กดไลค์แต่บางทีอาจจะไม่ได้ตอบครบทุกคนนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะแม่หมอตอบเองทุกแชทนะคะ แล้วก็จะฝากไว้อีกนิดนึงนะคะว่าเรื่องของเสียงที่ดังหรือเบาเนี่ยมันไม่ได้เป็นแม่หมอไปศึกษามาแล้วนะคะมันไม่ได้เกิดจากการที่แม่หมออัดเสียงแล้วมันเบา มันเป็นกับแพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มอย่างเช่นYouTube อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะมีการปรับเสียงปรับอะไรของเขาเงี้ยมันอาจจะทำให้โทรศัพท์บางเครื่องเปิดออกมาแล้วเสียงฟังไม่ชัดหรือเสียงเบามากๆอะไรแบบนั้นนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเอาละค่ะทีนี้เรามาเริ่มดูกันจากพลังงานธาตุแล้วก็ราศีกันก่อนเลยค่ะ ว่าแนวโน้มนะคะจะเป็นธาตุใดราศีใดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะคะ Ace of Pentacles นะคะ พลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร The Star นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม ไพ่ของ Ace of Wands นะคะ ชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวราศีธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ แล้วก็ Devil นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนั่นเองค่ะ หรือจะไม่ใช่ธาตุราศีที่แม่หมอกล่าวมาทั้งหมด ไม่ได้แปลว่าไม่ใช่คลิปของคุณ ไม่แปลว่าคุณดูไม่ได้นะคะ เป็นเพียงการอ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ระหว่างคุณและเขากันบ้างว่ามีตัวเลขอะไร ตัวเลขอะไรนะคะ มีหมายเลข 5 นะคะ หมายเลข 4 หมายเลข 3 หมายเลข 7 หมายเลข 1 หมายเลข 2 แล้วก็หมายเลข 8 นะคะ วันที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้แก่วันพฤหัส เสาร์ อาทิตย์ พุธ จันทร์ แล้วก็อังคารนะคะ ปีนักษัตรที่เกี่ยวข้องได้แก่ปีมะโรง มะเมีย ปีชวด ปีเถาะ ปีฉลูนะคะ ปีมะแม แล้วก็ปีขานนะคะ ตรงกันบ้างไหมเอ่ย เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะ ดูจากพลังงานไพ่ของคุณกันก่อนเลยนะ พลังงานไพ่ของคุณนะคะ ใบแรกเลย เปิดมาก็เป็นไพ่8ดาบนะคะ 8 ดาบ 2 ดาบ Five of Wands 5 ไม้เท้านะคะ ไพ่ The Star แล้วก็ไพ่ The Sun คู่กันมาเลยนะคะ พลังงานไพ่ของคุณนะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่านะคะ ในอดีตที่ผ่านมา หรือบางท่านบางคนก็คือปัจจุบันนี้ณเวลานี้นะคะ ตัวคุณอยู่ในสถานการณ์ที่อยู่ภายใต้ความกดดัน นะคะ มากพอสมควรนะคะ บางท่านบางคนอาจจะมีการบล็อกใจ บล็อก นะคะ บล็อกไลน์ บล็อกโซเชียลอะไรแบบนี้ได้นะคะ เกิดขึ้นกับคุณเนาะ เขาบล็อกคุณก็ได้ คุณบล็อกเขาก็ได้นะคะ สถานการณ์ที่ผ่านมา Five of Swords นะคะ คุณโดนแทงข้างหลังนะคะ คุณโดนทำร้ายจิตใจนะ จากคนใกล้ชิด จากคนใกล้ตัว จากเขาคนนั้น นะคะ เพราะวันนี้เรามาถามหาเขาคนนั้นนะคะ ก็ต้องพูดถึงเขาคนนั้นกันนะคะ Five of Wands นะคะ ตัวเขาอาจจะมีคุณอยู่แล้ว แล้วก็ไปดึงคนอื่นเข้ามานะคะ ไพ่ The Star ณ ปัจจุบันนี้ ตัวคุณกำลังเยียวยา แล้วก็รักษาใจตัวเองจากบาดแผลที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ Five of Swords เป็นการถูกแทงข้างหลังนะคะ การทำร้ายจิตใจ การทำให้เกิดความเจ็บปวดนะคะ การมีคู่ต่อสู้ก็ได้นะคะ คุณอยู่ดีๆ มีกันและกันอยู่2คน อยู่ดีๆ เขาไปดึงคนอื่นเข้ามา ทำให้คุณต้องไปเอาชนะค้าคานกับคนอื่น หรือมีใครเข้ามาเอาชนะค้าคานกับคุณ มันเป็นสถานการณ์ที่คุณค่อนข้าง ปวดหัวมากพอสมควร คุณเองเป็นคนที่นะด้วยธรรมชาติของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแข่งแย่งหรือชอบเอาชนะ หรือค้าคานอะไรกับใครเลย ค่อนข้างที่จะชอบอยู่สันโดษด้วยซ้ำไปนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบสังคมมากมาย เพราะมีความรู้สึกว่าสังคมเนี่ยมีความจอมปลอมนะคะ มีการแข่งขันกัน แต่อยู่ดีๆคนคนนี้เขาก็ทำให้การแข่งขันเกิดขึ้นกับคุณ ทำให้คุณต้องไปเอาชนะค้าคานกับอีกคนคนหนึ่ง ทั้งๆที่คุณไม่ชอบเลยสถานการณ์นี้นะคะ มันทำให้คุณเจ็บปวดแล้วก็ รวดร้าวหัวใจอย่างมากที่สุด รู้สึกโดนแทงข้างหลัง นะคะ โดนทำร้ายจากคนที่ใกล้ชิดเรานะคะ เขาเรียกว่าคนที่ไว้ใจร้ายที่สุด นะคะ แล้วคุณนะกว่าคุณจะออกมาจากสถานการณ์นั้นได้ ก็ใช้เวลานานพอสมควร คุณต้องทนอยู่ในความกดดัน ทนอยู่ในความ เขาเรียกว่าสถานการณ์ที่มันเจ็บปวดแล้วคุณก็ไม่ต้องการเลยนะคะ จนมาณปัจจุบันนี้นะคะ The Star คุณได้เยียวยาตัวเองนะคะ คุณได้พาตัวเองก้าวข้ามมาสู่นะคะ เขาเรียกว่าชีวิตใหม่ๆนะคะ part ใหม่ๆนะคะ ในเวลานี้บางท่านบางคนคุณอาจจะกำลังมีความสุขกับตัวเอง หรือเริ่มมีความสุขหรือเห็นแสงสว่าง ในชีวิตของตัวเองขึ้นมาบ้างแล้วนะคะนะ บางท่านบางคนเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ บางท่านบางคนก็อาจจะเป็นโสดอยู่กับต้นไม้ใบหญ้า อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสิงสาราสัตว์นะคะ คุณอาจจะเป็นคนรักสัตว์รักเด็กอะไรแบบนี้ คุณพยายามหาอะไรก็ได้ที่คุณชอบ มาเยียวยาจิตใจของคุณให้คุณหลุดพ้นหรือข้ามผ่านช่วงเวลาที่แย่ๆออกมาให้ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่า คุณไปเจออะไรมาบ้างนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ทำไมเจ็บปวดมากมายขนาดนี้นะคะ คุณไปเจออะไรมาบ้างทำไมเจ็บปวดมากมายขนาดนี้ The Tower บางท่านบางคนอาจจะมีเรื่องราวโป๊แตกจับได้ 5 ไม้เท้านะคะ คุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีเรา2 3 คน 4 คน 5 คนได้นะคะ อาจจะไปเจอคนเจ้าชู้มานะคะ โดนแทงข้างหลัง โดนโกหก โดนหลอกลวงนะคะ ไพ่7ดาบนะคะ บางท่านบางคนอาจจะเป็นเดทออนไลน์ รักออนไลน์ มีความห่างไกลกันนะคะ แล้วก็มีมือที่3เข้ามาแทรกนะคะ มีเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะคะ บางท่านบางคนอยู่ด้วยกันมานานมีความผูกพันกัน คิดว่าจะนะคะมีอนาคตร่วมกัน แต่ในท้ายที่สุดทุกอย่างก็พังลง นะคะ ไม่เป็นไปอย่างที่ใจคิด ไม่เป็นไปอย่างที่ปรารถนา ไม่เป็นไปตามแผนนะคะ บางท่านบางคนอาจจะไม่ได้มีมือที่3แต่อาจจะมีเรื่องอื่นๆเข้ามาแทรก อาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัว ญาติผู้ใหญ่ การงาน การเงินเข้ามาแทรก ทำให้คุณและเขาอาจจะมีปัญหากัน หรือบางท่านบางคนมีปัญหาทั้งในเรื่องของบุคคลที่3นะ ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของผู้ใหญ่ หรือในเรื่องของการงานการเงินเข้ามานะคะ ประดังประเดมาพร้อมกันในคราวเดียวนะคะ คนที่คุณไปเจอคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่พูดจาดี เป็นคนที่อาจจะยังไม่หยุดนะในเรื่องราวของความรัก เพราะฉะนั้นเขาไปดึงคนอื่นเข้ามานะคะ หักหลังคุณ โกหกคุณ หลอกลวงคุณนะคะ คุณสงสัยใคร่รู้ คุณถามเขา เขาไม่ตอบ เขาบอกคุณคิดมาก เขาบอกคุณคิดไปเอง เขาบอกคุณอย่าเรื่องเยอะนะคะ แต่คุณมีเซนส์ของคุณ คุณมีเซนส์คุณรู้ว่านะคะเหมือนอย่างที่เขาบอกว่าผู้หญิงเราจะมีเซนส์เวลาที่คนของเรามีคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะคุณเองคุณก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันแต่ถามเขาเขาปากแข็งเขาปฏิเสธเขาไม่ยอมรับ นะคะนั่นคือสถานการณ์ที่คุณไปเจอมานะคะแล้วก็มีอันเลิกราตัดจบจากกันไประหว่างคุณและเขาช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่อย่างแม่หมอบอกเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านความทุกข์ไปสู่นะคะสถานการณ์ใหม่ๆในชีวิตหรือไปสู่สถานการณ์ที่มันมีความสุขมากกว่าเดิมนะคะนี่คือ อดีตที่คุณเจอมานะคะที่แม่หมอเล่าไปทั้งหมดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยค่ะว่า พลังงานเขาเป็นอย่างไรคนคนนี้นะคะพลังงานเขา Queen of Pentacles คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร Two of Swords ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม Justice นะคะชาวราศีตุลลัคนาตุล Five of Pentacles ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร Nine of Wands นะคะชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้นะคะจริงๆแล้ว เขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรดี เป็นคนที่ประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานเป็นคนวางแผนชีวิตดีในเรื่องเกี่ยวกับการเงินแต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรู้สึกเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่อ่อนไหวตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้เป็นคนโลเลไม่มีความหนักแน่น นะคะแม่หมอมองว่านะคะคนคนนี้หลังจากที่เขาเลิกลาตัดจบจากคุณจากที่เขาไม่สามารถที่จะตัดใจได้แล้วคุณเดินออกมาเนี่ย เขาค่อนข้างมีความเสียใจ นะคะคนคนนี้เขาเสียใจนะไม่ใช่เขาไม่เสียใจ นะคะบางครั้งบางทีเหมือนเขาพยายามที่จะลุกขึ้นมาให้ความชัดเจนกับคุณหรือให้ความชัดเจนกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ในท้ายที่สุดเขาก็ลังเล เขาไม่สามารถที่จะทำได้ นะคะ นะคุณก็เลยจัดการให้เขาไงคุณก็เลยเดินออกมาจากความสัมพันธ์เองโดยที่ไม่ต้องให้เขาจัดการ หลังจากที่เขาเสียคุณไปหลังจากที่เขาและคุณไม่ได้ติดต่อกันถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงเขาเศร้าไหมเศร้าเสียใจไหมเสียใจเขาเองก็ค่อนข้างสะบักสะบอมเหมือนกันในความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้ยังคงคิดถึงคุณยังคงคิดถึงเรื่องราวในอดีตระหว่างคุณและเขาเรื่องดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่คุณดีกับเขาคุณใส่ใจคุณรักเขาหาคุณดูแลเอาใจใส่เขาทุกอย่างหรือแม้กระทั่งการร่วมทุกข์ร่วมสุขกันที่ผ่านมานะคะ เขาค่อนข้างที่จะผ่านในเรื่องราวของความรักมามากพอสมควร แล้วก็เป็นอดีตในอดีตที่ผ่านมาของเขาก็มักจะผิดหวังมักจะเขาเรียกว่า เกิดปัญหาเรื่องความรักขึ้นอยู่เสมอ จนตัวเขาเองก็เหน็ดเหนื่อยแล้วนะคะในเวลานี้มันมีทั้งเรื่องความรักที่เขาตัดสินใจไม่ได้มีทั้งเรื่องความรักความคิดถึงคุณที่เขาเสียใจนะความเสียใจที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มีทั้งเรื่องงานหลายๆเรื่องมันประดังประเดเข้ามานะคะกับคนคนนี้เขาเองก็ไม่ได้มีชีวิตที่สู้ดีนักตอนที่ไม่มีคุณนะคะบอกไว้เลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนคนนี้นะคะ ตอนนี้เขาคิดแล้วก็ เขา รู้สึกยังไงกับคุณในเวลานี้บ้างนะคะนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงเดี๋ยวแม่หมอขอเก็บไพ่นี้ก่อนนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างในเวลานี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างในเวลานี้ Ace of Cups สามดาบ เขายังมีความรักให้คุณนะคะ คนคนนี้ เขายังคงคิดถึงคุณ ยังคงเสียอกเสียใจนะคะ ต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาพยายามที่จะไม่สนใจอะไร หรือสนใจเรื่องอื่นๆนะคะ หรือปัญหาเขาเรียกว่าอะไรดี เหมือนไม่พยายามสนใจสิ่งที่เป็นปัญหาที่กำลังถาโถมมาหาเขาในปัจจุบันนี้ เขาพยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะฮีลใจตัวเขาเอง นะคะ เหมือนใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว บางท่านบางคนเขาอาจจะไปอยู่กับวัดนะคะ กับวัดกับวาสวดมนต์นะคะ อยู่คนเดียว พยายามตั้ง เขาเรียกว่าตั้งมั่นในจิตใจ หรือพยายามที่จะ เขาเรียกว่ากอบกู้ใจเขาเองกลับมาให้มันเสถียรได้เหมือนเดิม เพราะว่ารู้สึกว่าใจเขาเองก็แตกสลายเหมือนกันในตอนที่คุณเลิกราตัดจบจากเขาไป หรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขา เขาเองก็ไม่ได้โอเคนะคะ เขาเองก็ไม่ได้มีความสุขหรือว่าอะไรเลย ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเขามีความสุขแม่หมอบอกไว้เลยว่า คนคนนี้ก็เสียใจเช่นเดียวกัน ตอนนี้เขาและคุณก็คล้ายๆกัน กำลังพยายามที่กอบกู้จิตใจตัวเองนะคะ ให้กลับมาเป็นดังเดิมได้ เขาต้องการที่จะไปต่อ เขาต้องการที่จะไปต่อในชีวิตเขาไม่ว่าจะในเรื่องงานหรือว่าอะไร นะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาจะเสียใจอย่างนี้นานไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่ให้เขาต้องทำนะคะ Four of Pentacle เหมือนเขาจะอยู่กับตัวเองนะคะในช่วงนี้ให้เวลากับตัวเองไม่ได้ไปสุงสิงกับใครนะคะ หกถ้วย แม่หมอคิดว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะคนนี้ เขายังคงเขาเรียกว่าอะไรอะยังเจ็บปวดจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ยังคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยเรากำลังดูนะคะ ความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อตัวคุณนะคะ ไม่ใช่มีต่อคนอื่นนะคะสามเหรียญเขายังอยากกลับมาคบกับคุณ แล้วก็ยังอยากกลับมาเป็นทีมเดียวกัน นะคะ เพราะว่าเขายังคิดถึงนะคะเขาเรียกว่าความทรงจำเก่าๆ สิ่งที่คุณและเขาเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะ บางท่านบางคนเป็นเพื่อนร่วมงานกันได้นะคะ คนคนนี้นะเวลานี้เขามีไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาจะทำ ในตอนนี้นะคะ ถึงเขาจะใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว แต่ความสงบของเขาเนี่ย ในหัวของเขาเนี่ยมันมีอะไรมันทำงานอยู่ตลอดเวลา เหมือนเขากำลังวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แน่นอนค่ะไพ่สองถ้วย คนคนนี้เขาวางแผนที่จะกลับมา หาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าไพ่3ดาบกับ6ถ้วยมันแปลว่านะคะเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ เขายังไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้ เขาพยายามจะกอบกู้ตัวเองกลับมา ความพัง ความเสียอกเสียใจ ความอะไรทั้งหลายแหล่ นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าพยายามลุกขึ้นให้ได้ แล้วก็ตั้งสตินะคะ แล้วเขาจะทำอะไรสักอย่างนะคะ เพื่อที่จะดึงคุณกลับมาในความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู แนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณและเขาอ่ะ ต่างฝ่ายต่างก็ เขาเรียกว่าต่างฝ่ายต่างยังคิดถึงกัน ต่างฝ่ายต่างยังมีใจให้กันอยู่ แม่หมอมองว่าจะเป็นเขาซะมากกว่า ที่คิดถึงคุณมากๆ ตัวคุณเองเหมือนบางพลังงานเนี่ยเหมือนจะ move on ไปแล้วด้วยซ้ำไป แต่ตัวเขาอ่ะเหมือนยังติดอยู่กับคุณยังคิดถึงคุณอยู่ ยังเสียใจในสิ่งที่เขา ได้ทำกับคุณนะคะ คุณเสียใจมากแค่ไหนเขาเองเขาก็เสียใจมากเช่นเดียวกัน เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันก่อนเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ Wheel of Fortune ไพ่ Ace of Swords นะคะไพ่หนึ่งดาบ Death แน่นอนค่ะว่า ในสถานการณ์นี้มันมีการตัดสินใจของใครบางคน ซึ่งไม่น่าจะพ้นเป็นเขานั่นเอง เขากำลังจะตัดสินใจกลับมา Death ไพ่ใบนี้คือไพ่ของการ Rebirth ไพ่ของการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของคนรักเก่าคู่รักเก่า นะคะ นี่ไง เขาต้องการที่จะเริ่มต้นกับคุณจริงๆด้วย ต้องการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ Magician นะคะ เนี่ยไพ่ Knight of Cups นะคะ คนคนนี้ แน่นอนอีกไม่นาน เขาจะติดต่อ นะคะ กลับมาหาคุณ นะคะ เขาอาจจะเคยบล็อกคุณหรือคุณเคยบล็อกเขา แต่เขาจะพยายามหาช่องทางการติดต่อกับคุณให้ได้ หรือนะคะ บางท่านบางคนอาจจะมีเพื่อน มีคนกลาง มีใครที่เขานับถือคุณนับถือ แล้วก็อาจจะมีการส่งข่าวฝากข่าวบอกถึงกันก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นบุคคล <coughs> นั่นอาจจะแปลว่าเขาจะใช้โลกโซเชียลในการติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ ยังไงเขาก็ต้องหาทางติดต่อสื่อสารกับคุณให้ได้คนคนนี้ เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะ นะ6ถ้วยนะคะ พลังงาน6ถ้วยมาอีกแล้ว ไพ่คนละสำรับก็จริง แต่ขึ้นไพ่6ถ้วยมาการันตีตรงนี้ว่าเขาคิดถึงคุณจริงๆ คนคนนี้นะ เขาอยากเดินทางกลับมาหาคุณ เขาอยากติดต่อกับคุณนะคะนะ Eight of Wands เขายังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ มันเหมือนกับว่าเขาได้บทเรียนแล้วนะคะ จากการที่เขาเลือกผิดหรืออะไรก็ตามแต่ หรือจากการที่เขาไม่รู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากแค่ไหน วันหนึ่งที่เขาสูญเสียคุณไป เขากลับมาเห็นค่าของคุณนะคะ นี่คือคนคนนี้ Queen of Cup เขาอยากได้คุณเป็นเจ้าของหัวใจของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขารักคุณมากๆ เขาเพิ่งจะรู้ มันเหมือนเพลงอะถ้าเกิดว่าไม่เสียไปก็คงไม่ได้รู้ว่ารักมากแค่ไหนนะคะ เหมือนในเพลง เหมือนในหนัง เหมือนในละคร อะไรแบบนี้นะคะ รู้ใจตัวเองช้าเกินไป Judgment นะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แม่หมอบอกได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่เขากับคุณจะได้กลับมาคู่กันอีกครั้งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะ มันเป็นเรื่องที่พรหมลิขิตขีดไว้ มันเป็นเรื่องที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขีดเส้นไว้ให้คุณแล้วเรียบร้อย ว่าคุณและเขาต้องกลับมาเป็นคู่กันนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานไพ่นะคะ The Lover เกิดขึ้น คุณและเขาเป็นคู่กัน คุณและเขาจะได้กลับมาครองคู่กันอย่างแน่นอนในท้ายที่สุดนะคะ คุณจะยังให้โอกาสเขาไหม บางพลังงานคุณอาจ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความเป็นเนื้อคู่กัน ก็อาจจะตัดจบเลิกลากันไป แต่ถ้าใครบางคนเป็นพลังงานของความเป็นคู่แน่นอนค่ะ คุณจะให้โอกาสเขานะคะ แล้วเขาจะมาขอโทษ เขาจะมาทำทุกอย่างนะคะ ทดแทนในสิ่งที่เขาเคยทำร้ายคุณหรือทำไม่ดีกับคุณนะคะ นี่คือพลังงานไพ่ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ Romance Angel บ้างว่าไพ่จะบอกว่าอะไรนะคะ ไพ่ Romance Angel จะบอกว่าอะไรบ้าง Keep an open mind เขาบอกว่านะคะให้คุณเปิดใจยอมรับนะคะ คนคนนี้อีกครั้ง เรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่ง คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าจงให้โอกาสจงเปิดใจนะคะ Make the effort ความสัมพันธ์นี้มันต้องใช้ความพยายาม หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่กลับมาพยายามกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีอุปสรรคนะคะ แต่ว่าเขาจะพยายามอย่างมาก จะพยายามให้จนถึงที่สุด เพื่อที่จะให้ได้ใจคุณกลับไปนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ give your relationship a chance นะคะ เขาบอกว่ามันมีการให้โอกาสในความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไปต่อได้ และคนสองคนยังรักกันอยู่นะคะ นี่คือพลังงานไพ่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการ์ดข้อความ การ์ดข้อความที่เขานะคะ ส่งถึงคุณนะ ว่ามีข้อความอะไรบ้างนะคะ เธอไม่เคยทำร้ายฉัน ความผิดของฉันต่างหากที่ทำร้ายตัวฉันเองนะคะ เขารู้สึกผิดกับคุณนะ มีเป็นร้อยพันคำจะบอกกับเธอ แต่จุดๆๆนะคะ แต่อะไรไม่รู้ กลับมาได้หรือเปล่านะคะ น้ำตาเอ่อนองเมื่อคิดถึงเธอนะคะ ไม่มีใครมาแทนที่เธอได้ในใจฉัน ใจฉันเกินทนได้หากยามพบใครเคียงคู่เธอ เขาอาจจะเห็นคุณมีคนใหม่ๆไปแล้ว หรือมีคนเข้ามาตามจีบตามอะไรคุณหรือเปล่า แล้วพอเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกหึงหวงขึ้นมานะคะ ฉันคงหมดโอกาสแล้วใช่ไหม คุณคงเกลียดฉันนะคะ นี่คือความคิดของเขานะ ฉันเสียใจที่พูดไม่ดีกับเธอนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาตัวเขาเองอาจจะเคยทำไม่ดีกับคุณ พูดไม่ดีกับคุณนะคะ รอฉันได้ไหมคนดี นี่คือการ์ดใบสุดท้ายนะคะ ที่เป็นการ์ดข้อความที่เขาฝากส่งถึงคุณนะคะ และนี่คือพลังงานไพ่ทั้งหมดนะคะ ที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปแม่หมอก็ขออวยพรให้คุณนะคะ พบความรักที่ดีๆ พบคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแกร่งแข็งแรง ขอให้ทุกๆสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใด คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ